ขอให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์เอกเราจะไปหาพระพุทธเจ้าองค์ไหนอีกมาแข่งพระศาสดาของเราเนี่ยไม่มีในโลกนี้ที่ตรัสไว้ชอบแล้วที่สุดแล้วเวลานี้ ศาสดาองค์เอกคือบริสุทธิ์สุดส่วนแล้วคือพระพุทธเจ้าสอนจนกระทั่งเป็นสาวกขึ้นมาเป็นอาหารวิเศษด้วยกันทั้งนั้นทั้งนั้นแล้วมาสอนพวกเราก็ให้เป็นคนดีคนดีจนถึงขั้นวิเศษด้วยกันอย่าปล่อยอย่าวางคำสอนพระเจ้านะนอกนั้นมีแต่แต่สิ่งที่หลอกลวงต้มตุ๋นเท่านั้นขอให้พากันพินิจพิจารณาให้ดีนะวันนี้เป็นโอกาสอันดีอันหนึ่งที่ปีหนึ่งที่จะมาเทศให้ท่านหลายฟังเทศแต่เพราะนักปฏิบัติในนี้อย่าปล่อยอย่าวางอย่าจืดอย่าจางในข้อวัดปฏิบัติ จะเป็นส่วนรวมก็ตามส่วนรวมคืออะไรกิจการงานใดๆที่จะมาทำเป็นความพร้อมเพรียงสามัคคีกันให้ถือเป็นกิจจำเป็นด้วยกันทุกองค์ทุกองค์เท่าตัวเท่าตัว งานของถ้าบกพร่องก็บกพร่องเราถ้าสมบูรณ์ก็เป็นสมบูรณ์ในตัวของเรางานพร้อมเพรียงสามัคคีกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็สวยงามตาถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ไม่สม่ำเสมอมีแตกมีแยกอย่างนี้แล้วเรียกว่าแตกแยกความสามัคคีตัวเองก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์ไม่สวยงามแล้วความพร้อมเพรียงสามัคคีแตกกระจัดกระจายใช้ไม่ได้นะขอให้มีความพร้อมเพรียงสามัคคีข้อวัดปฏิบัติทำเพื่อเรา จะเป็นความสามัคคีก็ดีเป็นความทำ โดยเฉพาะตัวเองก็ดีทำเพื่อเราเพื่อเราทั้งนั้นน่ะไม่ใช่เพื่อใครให้พากันมีความเคารพอยู่ด้วยกันให้เป็นเหมือนกับอวัยวะเดียวกันนะอย่ามีขัดมีแย้งเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เอาธรรมมากลางไว้เสมอเรื่องทิฏฐิมานะเรื่องกิเลสกาฝากมหาภัยนี่มันจะคอยแทรกคอยแทรกแล้วขัดข้องบางทีทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีเพราะกาฝากเข้าแทรกหัวใจที่มีธรรมใจก็เลย ใจก็เลยใจเป็นใจกาฝากไว้เสียแล้วเดือดร้อนวุ่นวายอย่าให้มีในวงปฏิบัติเรา พระพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อความกลมกลืนสามัคคี ทิฏฐิมานะอย่าให้มีในวงปฏิบัติเราออกมาจากสถานที่ใดในครั้งพุทธกาลมหากษัตริย์ที่ออกมาบวชมีน้อยเมื่อไหร่ องค์ใดที่ เสด็จออกมาบวชนี่ เข้าป่าดังพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่าผู้บวชใหม่ลุกโมรเสนาสนังนิสายปปชาตถเตยาวชีวังอุซาโหกรณีโยนี่ บรรพชาทั้งหมดแล้วให้ท่านทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลล้มไม้ฟังที่ในป่าในเขาตามถ้ำเหงื้อมผาป่าช้าป่าโลกชัด ที่แจ้งลอมพางลอมฟางอันเป็นที่สะดวกแก่การบำเพ็ญสมณธรรมไม่มีสิ่งใดมารบกวน แล้วให้จงทำความอุตสาห์พยายามอยู่และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิดนี่ พระสงฆ์ทุกองค์ได้รับโอวาทข้อนี้มาด้วยกันไม่เว้นแม้แต่องค์เดียว นี่แหละที่สอนท่านส่งเสริมมากทีเดียวการอยู่ในป่าในเขาเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมกำจัดสิ่งชั่วช้าลามกสกปรกโสมมอยู่ภายในใจนี้ออกไปจากจิตใจใจสว่างจ้าขึ้นมาไม่มี อะไรสะอาดยิ่งกว่าใจที่หลุดพ้นแล้วนะ สิ่งใดที่สะอาดสะอ้านนั้นก็เป็นเรื่องของกิเลสมันแข่งทำต่างหากอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีตกแต่งให้สวยงามตกแต่งดีขนาดยังขัดยังถูนะจนขัดถูว่าสวยงามเท่าไหร่ถ้าเป็นสายตาของธรรมในสายตาของธรรมแล้วนี่เรา เขากิเลสมันบอกว่าสวยงามสุดยอดสะอาดสุดยอดแต่สายตาของธรรมแล้วเราสกปรกสุดยอดเห็นไหมมันต่างกันขนาดไหนธรรมจึงได้มาตำหนิเรื่องของกิเลสที่ทำว่าสวยงามที่สุดสะอาดที่สุดสุดยอดสุดยอดกลายเป็นว่าสกปรกสุดยอดไปไปยังไง เพราะเหตุนี้เองการอยู่ที่ไหนอยู่เถอะพระเรา ออกมาจากที่ไหนที่ไหนทำเลิศกว่าทั้งนั้นแหละเลิศเลอที่สุดเลยเหล่านี้พอปรงสังขารลงอยู่ได้กินไปนอนไปวันหนึ่งวันหนึ่งพอขอให้ความภาคเปลี่ยนทั้งหลายให้มีความ เกี่ยวเนื่องกับสติปัญญาของตนตลอดเวลานี่เป็นถูกต้องแล้วก็เป็นสมบัติทั้งหลายที่พูดเบื้องต้นว่าศีลสมบัติสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติวิมุตติสมบัติจะเป็นสมบัติของเราแต่ผู้เดียวที่มีความเพียรอย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่พระพุทธเจ้าตามพุทธเจ้าที่สอนไว้ให้พากันจำให้ดีนะในเรื่องการปฏิบัติ ศาสนาเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง อันดับหนึ่งก็คือกับพระพระเราเป็นพระเช่นไรเราเป็นพระปฏิบัติหรือพระหลอกลวงโลกเราต้องดูของเราหลอกลวงเราแล้วก็หลอกลวงโลกโลกได้ถ้าเราจริงในเราแล้วจริงกับโลกได้เหมือนพระพุทธเจ้าเป็นของจริงศาสดาองค์เอกจริงสอนโลกให้จริงมาตลอดได้หลุดพ้นจากทุกข์เพราะอำนาจคำสอนของพระเจ้านี่มีมากมายก่ายกองขนาดไหนส่วนกิเลสตัวไหนนี่มันมาสอนโลกให้หลุดพ้นจากทุกข์มีแต่หลอกไปเรื่อยไปที่ไหนแง่ใดมุมใดมีแต่หลอก